มาต่อกันที่ชาวราศีมังกรนะคะสำหรับมังกรนะคะเดือนนี้คงจะต้องเป็นมังกรหลับไหล <laughs> สี่ดาบค่ะเดือนนี้ไม่ไหวบอกไหวไม่ไหวบอกไม่ไหวแล้วเอาจริงๆไม่ไหวแล้วน่ะหนัก heavy heavy อีกแล้วนะคะอ่ะราศีมังกรจะเจออะไรบ้างคะเรื่องหนักๆ2เรื่องเลย เงินกับงานหนักพอกันเงินน่าจะหนักสุดๆอ่ะ เงินเป็นไพ่ The Moon นะคะเป็น4ดาบนะคะแปลว่าเงินเก็บของคุณระวังอ่ะระวังไว้ว่าเงินที่คุณเก็บไว้นะคะเงินที่คุณสะสมไว้ระวังว่าจะมีคนมาหลอกนะคะมาหลอกเอาไปนะคะมาชวนไปลงทุนแล้วเงียบหายไปเงินไม่ได้คืนนะคะหรือเป็นเรื่องของเงินหายก็ได้นะคะเงินที่เก็บไว้หายมีของที่เก็บไว้นานๆแล้วมันหายไปนะคะ The Moon มันคือมองไม่เห็นนะคะมองไม่เห็นหายไปถูกซ่อนไว้ใครเอาไปแอบไว้หรออะไรประมาณนี้นะคะเดือนนี้เรื่องการเงินไม่ค่อยโฟลว์เท่าไหร่ค่อนข้างหนักใจแล้วก็ค่อนข้างเครียดหลายอย่างเลยนะคะจนคุณรู้สึกว่าเดือนนี้จะไม่ไปไหนจะไม่ใช้เงินทำอะไรเลยนะคะเพราะว่าคือมันรายได้มันน้อยด้วยนะคะอ่ะเพราะเป็นผลมาจากเรื่องงานด้วยนะคะ Five of Coins กับ4ดาบนะคะอ่ะ กรณีกลางๆนะคะก็จะมีช่วง leave without pay นะคะก็คือขอแบบไม่ต้องทำงานเต็มเดือนคือเป็นบริษัทนะคะบริษัทมีการตัดลดงบนะคะตัดลดเงินเดือนลงนะคะมีการหักเงินเดือนลงอาจจะต้องมาทำงานน้อยลงนะคะโดนปรับตำแหน่งลงมานะคะหรือบางคนหนักมากต้องมีการพักงานกันไปเลยทีเดียวนะคะคือแบบขาดรายได้ไปเลยนะคะบางคนหยุดพักงานไปครึ่งเดือนนะคะหรือว่าถ้าเป็นคนที่ทำงานฟรีแลนซ์นะคะก็เป็นช่วงเดือนที่มันเงียบมากทุกงานการค้าขายต่างๆคือเรียกว่าเข้าเนื้อสุดๆนะคะคือเงินแบบไม่พอที่จะแบบจ่ายทุนด้วยซ้ำนะคะเดือนนี้ค่อนข้างหนักเรื่องงานเรื่องเงินมันเป็นเรื่องที่แบบมาคู่กันนะคะ อ่ะงานเงินหนักไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องมีสักหนึ่งอย่างที่เอามาเยียวยาหัวใจนะคะ ความรักละกันความรักพอไหวไหมความรักคนโสดเดือนนี้ขอพักก่อนนะจ๊ะขอพักก่อนยังไม่พร้อมจะรักใครขอกลับไปรักตัวเองนะคะขอกลับไปมีความสุขกับครอบครัวดีกว่าแต่ว่าจริงๆเนี่ยคนโสดเนี่ยนะคะคุณพักแบบมีคุณภาพพอสมควรนะคะคือคุณรู้สึกว่าคุณขอกลับมาดูแลตัวเองมันคือการกลับมาดูแลใจดูแลกายของตัวเองนะคะเป็นคนโสดที่ไม่ได้เศร้าขนาดนั้นนะคะเพราะคุณมีเรื่องเศร้าเยอะแล้วแหละเอาจริงเรื่องงานเรื่องเงินมันหนักมากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณรู้สึกว่าโอเคขอกลับมาดูแลใจตัวเองดีกว่านะคะส่วนคนมีคู่นะคะคนมีคู่เดือนนี้นะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าอาจจะต้องได้กลับไปพักผ่อนกับครอบครัวเป็นหลักอาจจะได้มีเวลาอยู่กับที่บ้านอยู่กับแฟนมากยิ่งขึ้นนะคะแต่คุณเองก็จะอยู่แบบเงียบๆอ่ะคือเหมือนอยู่กับเขาอยู่แค่ตัวนะคะใจคือแบบว่าหงอยเหงาซึมไม่ค่อยอยากคุยกับใครเงียบๆดูห่างๆกันคือต่อให้มีเวลาอยู่ด้วยกันแต่คุณก็รู้สึกว่าคุณไม่สามารถใช้เวลานั้นกับใครได้เลยเพราะคุณแบบ คุณเหนื่อยนะคะแต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรกันไหมคิดว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะทุกคนก็พยายามจะให้กำลังใจทุกคนก็พยายามที่จะแบบว่าปลอบโยนคุณนั่นแหละแต่ตอนนี้จิตใจมันแบบมันไม่พร้อมที่จะรับอะไรเข้ามานะคะ สุขภาพ อันนี้แล้วก็มีเกณฑ์เรื่องของการล้มหมอนนอนเสื่อขึ้นมาทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆอันนี้เนี่ยอาจจะมีผลสอดคล้องกันมาได้เช่น เดือนนี้คุณมีอาการป่วยหนักๆที่จะต้องนอนรักษาในโรงพยาบาลนะคะหรือว่าเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องมีการกักตัวนะคะไม่ได้ไปทำงานอันนี้เท่าไหร่เนี่ย5วัน10วัน14วันอันหนักสุดเลยนะคะคือคุณมีโอกาสที่จะต้องเจ็บเหมือนกับว่าเจ็บป่วยที่ต้องนอนพักนะคะพักอยู่บ้านพักอยู่โรงพยาบาลนะคะซึ่งนั่นทำให้เรื่องค่าใช้จ่ายมันต้องมีค่าใช้จ่ายที่แบบเยอะขึ้นมามากนะคะมีค่าใช้จ่ายแอบแฝงเยอะขึ้นมาเยอะนะคะแล้วก็คุณไปทำงานได้น้อยลงนะคะรับงานได้น้อยลงหรือว่าอาจจะต้องแบบว่ามีช่วงที่ทำงานได้แค่ครึ่งเดือนอีกครึ่งเดือนต้องนอนรักษาตัวนะคะก็หนักอยู่พอสมควรเหมือนกันนะคะสำหรับชาวราศีมังกรในเดือนนี้ค่ะ